สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ก็ ไปอยู่ศาลทั้งวันเลยนะครับ ที่ศาลอาญา รัชดานะครับ ผมถือว่าเป็นเกียรติจริงๆ ถ้าใครเคยได้ฟังนะครับ เพลงของ มาช่าครับ เป็นเกียรติเกินพอ ก็ต้องขอบคุณนะครับวรงค์เดชกิจวิกรม แล้วก็สมชายแสวงการ สองคนนี้ก็ไม่ได้คนธรรมดานะครับวรงค์เดชกิจวิกรมก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ สองสมัยครับ หลังจากนั้นก็สอบตกมาตลอด ส่วนสวสมชายแสวงการเขาเป็นสมาชิกวุฒิสภาครับเขาเป็นสนชเขาเป็นสอนู่นสอนี่เยอะแยะมากมายครับ เขาให้เกียรติผมครับยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆ ตัวดำๆ แจ้งความจับผมแล้วก็ ไปที่ศาลอาญารัชดาครับ ซึ่งเป็นศาลซึ่ง ผม ฝันไว้นะครับว่าอยากจะมาขึ้นศาลนี้ เพราะในอดีตที่ผ่านมาไปศาลจังหวัด พระประแดงไปศาลจังหวัดสมุทรปราการอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ศาลจังหวัดพระประแดงนะชื่อเต็มๆนะครับ แต่อยู่ที่ อำเภอพระประแดง ศาลจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ศาล อาญาธนบุรีครับ ครั้งนี้ผมได้ขึ้นศาลที่คุณพิธา ที่นายกทักษิณขึ้น ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากสองคนนี้นะครับ สองคนนี้ก็อายุไล่เรียงนามกับผมนะครับ อายุวรงค์ก็เกิด 2504 รุ่นเดียวกับผม ส่วนสมชายนั้นเกิด 2505 ก่อนของผม 1 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิป จะเล่าให้ฟังในบรรยากาศ ทั้งสองคดีที่ผมได้ประสบพบมานะครับผม แต่วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องการเมือง ก็มีภาพออกมา จริงๆภาพนี้ก็นานแล้วครับเบนสมิธครับ ถ่ายรูปกับหลายต่อหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พลเอก แดงชื่อแดงเปล่าวะ อภิวัฒน์คงสมพงศ์นะครับ ลูกชายของ รสชใช่ไหม นายพลเสื้อครับครับ ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ซะแล้วนะแล้วก็มีนายกอนุทินด้วย แล้วก็มีสวทรงเอ ซึ่งเป็นอดีตสามีคุณสสปารีนา แล้วก็มีหลายต่อหลายคนครับ แต่เป็นภาพหมู่ มีภาพหมู่ แล้วก็มีนั่งร่วม รับประทานอาหารกัน แต่จริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะคนระดับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะเจอกันบ่อยๆ ก็มักจะพูดคุยกันบ่อยๆ ได้มีการถ่ายรูปกันบ่อยๆ เราก็จะไปเจาะจงไม่ได้หรอกครับว่า เขาจะสนิทชิดเชื้อกับเบนสมิธหรือเปล่าวันนี้เราเจาะจงไม่ได้ ส่วน นายพล พลเอกอภิรัชต์ก็ออกมาแล้วออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็เหมือนกับ ร้อนตัว ก็ไม่ใช่ร้อนตัวครับก็ต้องออกมาชี้แจง ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็บอกว่ามันเป็นงาน อบรมบปอใช่ไหมแล้วก็เป็นงาน วันเกิด หรือแต่งงานก็ไม่รู้ก็ออกมาก็คือว่ามันก็ถ่ายรูปกันเป็นธรรมดาก็ไม่ได้มีอะไรที่ไปสนิทชิดเชื้อกัน แล้วอย่างว่าเบนสมิธเข้ามาในนามของนักธุรกิจเขารวยอ่ะ เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอ่ะเขามีเรือยอชต์เขามีอะไรปุ๊บ ใครก็อยากคบค้าสมาคมด้วยอ่ะใช่ป่ะใครจะไปรู้ว่าเบนสมิธเขาทำอะไร ถ้าถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเบนสมิธเขาผิดจริงตามที่สังคมกล่าวหาเขาหรือเปล่านี้เราก็ยังไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ก็สื่อมวลชนก็ทุกกระแสก็รุมกระหน่ำกันยกใหญ่เลยพยายามจะโยงเบนสมิธ ไปกับนายกอนุทินพยายามโยงเบนสมิธเขาไปกับผู้มีอำนาจ ภาพมันเลยออกมาเป็นอย่างนี้ ก็ดีนะครับ เมื่อ พลเอกอภิรัชต์ออกมาชี้แจงตอนนี้ก็นายกอนุทินก็ควรจะออกมาชี้แจงและคนอื่นๆก็ไม่ต้องชี้แจงหรอกครับเพราะว่าเป้าไม่ได้อยู่ที่คนอื่นๆก็อยู่กันที่สองคนนี้ ก็แล้วกันนะครับมันก็เป็น คือเป็นความซวยป่ะ ใช่ความซวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับนายกอนุทินมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับรัฐบาลชุดนี้ความงัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรกนะครับ ก็เป็นประจวบเหมาะกันจริงๆ โชคดีนะครับที่มีคดีของนานา ทำให้เบี่ยงเบนข่าวก็ไปลุม นานา นะ คนก็เลยไม่ได้พูดถึงความล้มเหลวของ ช่วยน้ำท่วม คนก็ไม่พูดถึง นู่นนี่นั่นนะครับมันเป็นข่าวแล้วก็ ถ้าเป็นในสายข่าวนะครับ ถ้าผมเป็นฝ่ายรัฐบาลนะ ผมก็ต้องพยายามลากข่าวของนานาเนี่ย ให้ยาวไปอีก เป็นสัปดาห์ไปเลย คนก็จะได้ลืมคนจะได้ไม่สนใจ กรณีของรัฐบาล ชุดนี้ นะครับผม นี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติวิสัยมันเป็นเหตุบังเอิญเป็นเหตุ คือบังเอิญไม่ได้จงใจหรอกครับ แต่มันก็เป็นวิธีการ กบเกลื่อนนะ กบเกลื่อนคือพยายามเอากระแสของข่าวธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นนานาไม่ว่าจะกระแสของข่าว รณรงค์โดนถอนใบอนุญาต 5 ปีนะไม่ใช่5 ปี5 ปีถึงจะอุทธรณ์ได้ นะแล้วก็มีบางคน โดนพักใบอนุญาต1 ปี คือโดนพักใบอนุญาตมันก็ไม่ได้เสียหายเลยครับแต่มันแบบเสียความรู้สึกอะแล้วมันก็เสียเครดิตอะ เสียแบบ ก็เสียไปหมดเลยมันอับอายขายขี้หน้าเขาแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ มันก็เป็นอย่างนี้ครับโดยเฉพาะผมอยากจะเตือนพวกทนายโซเชียลนะ ที่ปากเก่งปากกล้าปากหาเหวอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยต้องเลือกเอาอย่างหนึ่ง จะเป็นทนายความหรือจะเป็นอินฟูหรือจะเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้ เพราะว่าพอเรามีหลายหมวกหลายใบอ่ะ คือการเป็นทนายความอ่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งผมไม่รู้ มารยาทอาหาเหวอะไรไม่รู้แต่ไม่ควรทำอย่างนี้คือพูดถึงคดีของคนอื่นครับ เอาจริงแต่พอเราเป็นทนาย เราก็มีมารยาทจะไม่พูดคดีของคนอื่นแต่เราเสือกเป็นอินฟูด้วยไง เราก็เลยต้องพูดถึงทุกคดีไงมันก็ต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่ง นะถ้าเรารักในการเป็นอินฟูเรารักในการเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เราก็ไม่ต้อง ให้สภาทนายความมาเกี่ยวหรอก ลาออกไปเลยไม่รู้เขาลาออกกันได้ป่ะทนายมันต้องเป็น จนเสียชีวิตป่ะไม่รู้หรือลาออกจากทนายได้ป่ะก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปถามทนายอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เสียหายเพราะว่าผมมีพรรคพวกเป็นทนายหลายคนนะ ทนายพวกผม เป็นระดับประธานเลยนะประธานสภาทนายความจังหวัด พิษณุโลกประธานสภาทนายความจังหวัดกำแพงเพชรพวกผม ผมก็บอกว่าเฮ้ย คุณทำไมไม่ไปออกโทรทัศน์บ้างวะ ไม่ไปให้สัมภาษณ์อะไรมา เขาบอกว่า ลำพังเนี่ยครับทำคดีเนี่ยนะก็ไม่มีเวลาแล้ว ที่จะไปออกโทรทัศน์อ่ะ คือคดีมันเยอะมาก เยอะจริงๆไม่รู้จะไปออกโทรทัศน์ทำไมเอ้าต้องออกโทรทัศน์แล้วมันก็จะดังไงดังมันก็จะมีคดีเข้ามาเขาบอกเขาไม่ต้องการหรอกครับ คดีเขาก็ทำไม่ทันอยู่แล้ว นะอันนี้เขาบอก นะครับผมเราพักเรื่องนี้ก่อนนะเอาไปพักเดี๋ยวพูดต่ออีกนิดนึงก็ได้ว่าตอนนี้ก็ออกมาหมดแล้วว่า คนที่อยู่ในรูปนะครับเบนสมิธเนี่ยคือ รู้จักกันแต่ไม่ได้คบโอเคแค่นี้จบมา รู้จักกันแต่ไม่ได้คบโอเคท่านก็ผ่านเรื่องนี้ไปคราวนี้ก็มีเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงแล้วก็อยากจะบอก พวกเรานะครับพวกคนเสื้อแดงทั้งหลายว่า วันนี้ที่ เรือนจำเขามีงาน เกี่ยวกับร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าเสกโลโซครับ เป็นคนเล่นกีตาร์ ส่วนนายกทักษิณชินวัตรนะครับ เป็นนักร้องครับ คิดดูสิครับ นายกทักษิณโคจรมาพบกับ เสกโลโซ แล้วก็ได้มาร่วมวงเดียวกันครับ นายกทักษิณร้องเพลงใจสั่งมาครับผม <coughs> เดี๋ยวก็คลิปออกมาดูมั้งหรือเขาให้เผยแพร่เปล่าก็ไม่รู้น่าจะได้นะ เราก็จะได้เห็น บรรยากาศแบบนี้ก็ทำให้พวกเรา นะครับชาวเสื้อแดงทั้งหลายก็หายเหงา คลายเหงาได้เห็นนายกทักษิณ ออกมา ร้องเพลงนะครับผมก็โอเค <coughs> ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับนายกทักษิณอยู่ในนั้น3 เดือนนิดหน่อยแล้วนะ3 เดือนนิดหน่อย ก็จะดูซิว่าพออยู่ครบ4 เดือนเนี่ยจะมีโอกาสได้พักโทษไหม พักโทษจะพักยังไงจะไปอยู่ ที่บ้านไหมเหมือนกับองซานซูจีไหม จะต้องมีกำไร GM ไหมอะไรไหมเดี๋ยวก็ไปดูกันอีกทีนะครับผม นั่นคือนายกทักษิณเราก็จะได้คลายความคิดถึงท่าน ซีเกมเงียบไปมา เอามาซีเกมดีกว่าเงียบมาเงียบสนิทเลยนะเราเป็นเจ้าภาพนะ เราก็ รู้ล่วงหน้ามา อย่างน้อย2 ปีไม่ใช่2 ปีดิ4 ปีอะ รู้ล่วงหน้า2 ปีแล้วก็มารู้ว่าจะต้องเป็นเจ้าภาพอีก2 ปี ปรากฏว่า เงียบเหงามากแล้วการแข่ง มันพิธีเปิดมันยังไม่มีไงแต่มันมีแข่งไปก่อนพวกการแข่งขันปรากฏว่ามีฟุตบอลครับระหว่าง ลาวกับเวียดนามครับแข่งกัน ผลแพ้ชนะเป็นยังไง เราไม่ต้องสนใจแต่เรามาสนใจว่า เพลงชาติ ทั้งลาวทั้งเวียดนามเปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้ขัดข้อง ทางเทคนิคอันนี้เขาเรียกขัดข้องทางเทคนิคจริงๆนะเปิดไม่ได้ ครับผมทำให้ นักฟุตบอล ทีมชาติลาวก็ร้องเพลงชาติลาว นักฟุตบอลทีมชาติเวียดนาม <coughs> ก็ร้องเพลงเวียดนามร้องแบบสดๆเลย ทีเดียวผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องในซีเกมนี้ จะเอาหน้าไปไว้ตรงไหนกันจะมีคำอธิบายอย่างไรแล้วมันก็กระทบไปถึง คนที่ซวยก็คือ นายกอนุทินชาญวีรกูลครับซวยซ้ำซวยซากซวยแล้วซวยอีก ซวย ระเบิดเถิดเทิงเลย ทีเดียวครับตอนนี้แบบโอ้โหไม่มีเวลาได้หายใจเลยสำหรับนายกอนุทิน ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่มี ทหารไทย โดนกับระเบิดในยุคของนายกอนุทินนะ ตั้งแต่ มีการพูดถึงสแกมเมอร์พูดถึงคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มาถึงน้ำท่วม หาดใหญ่ แล้วก็มาถึงการเยียวยา การจัดการแล้วตอนนี้มาถึงรูปถ่าย กับเบนสมิธแล้วก็มาถึง เพลงชาติเปิดไม่ได้ โอ้โห เห็นใจจริงๆครับย้อนมาถึงนานาครับเพราะวันนี้ผมไปศาล ก็ปรากฏว่ามีสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลย ก็มารอทำข่าวนานาครับ แล้วก็ เป็นข่าวดีของนานานะ ไม่ได้ข่าวดีของใครทั้งสิ้นที่ศาลให้ประกันตัว ในวงเงิน1 ล้านบาทแล้วก็ห้ามออกนอกประเทศ จริงๆแล้วคดีแบบนี้ไม่ค่อยได้ประกันตัวนะ แต่ นานาก็ได้ประกันตัว โอเคก็ไปสู้คดีกันนะครับ คือออกมา อยู่ข้างนอกนี่ก็ยังมีสิทธิ์ที่ จะไปหาเงิน มาใช้หนี้ หาเงินมาเยียวยา เพราะว่านานาก็ไม่ได้มีเจตนา ที่จะหลบลี้หนีหายไปและเงินที่มีปัญหากันอยู่190 ล้านนั่นน่ะ190 กว่าล้านผมก็คิดว่า คนอย่างนานาหาได้ พวกนี้เขาหาเงินเก่งนะครับผม ก็จบไปก็ได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติก็ถือว่า เป็นโชคดีของนานา นะครับผม อ่ะตอนนี้มาเรื่องของผมบ้าง คือเดี๋ยวผมย้อนไปถึงคดีสัปดาห์ที่แล้วนะครับศาลอาญา รัชดาครับคดีสืบพยานของหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ก็มีการซักพยานกันก็คือพยานมี3ปาก มีหมอวรงค์ฝ่ายโจทก์2ปากคือหมอวรงค์ กับพรรคพวกเขาแล้วฝ่ายจำเลยก็คือผมเป็นพยาน1ปาก วิธีสืบพยานก็ผัดกันสืบ นะถ้าเป็นฝ่ายโจทก์ทนายโจทก์ก็สืบก่อนแล้วทนายจำเลยก็ไปซัก แล้วก็ทนายโจทก์ก็ตบตูด ถ้าเป็นฝ่ายจำเลยทนาย จำเลยก็ซักก่อน ซักเสร็จทนายโจทก์ก็มาซักต่อแล้วก็ทนายจำเลยก็มาตบตูดก็อยู่อย่างนี้ นะครับผมวันนั้นก็ใช้เวลา ลากยาวไปจริงๆศาลท่านนัด 9:30 น.กับ 13:30 น.ก็ลากยาวไปเลยจนเสร็จนะครับประมาณ 13 นาฬิกาก็จบไปเลยวันนั้น นะจบส่วน ของสวสมชายแสวงการก็เหมือนเดิมเหมือนกันครับแต่ก็มีพยาน2คนเท่านั้นเองคือ ฝ่ายโจทก์ ก็คือสมชายแสวงการฝ่ายจำเลยก็คือผม ก็ซักแบบที่ผมว่าครับ สรุปแล้วผม ผมดูภาพรวมนะครับทนายผมเก่งมาก เก่ง เก่งมากเก่งมากจริงๆ แล้วการให้ปากคำนะ ผมก็เก่งมาก จริงเก่งมากคือผมก็ไม่แพ้ วรงค์เดชกิจวิกรมผมก็ไม่แพ้สมชายแสวงการ เอาจริงๆนะ <laughs> ผมไม่แพ้ก็คือแม่งชมตัวเองอะภาคภูมิใจกับตัวเอง นะก็เรียบร้อย ไปดีแล้วปรากฏว่าสัปดาห์ที่แล้วศาลท่านนัด ฟังคำพิพากษาวันที่ 23 ธันวาคมครับ แล้วครั้งนี้ ศาลท่านก็นัดฟังคำพิพากษา 23 ธันวาคมเช่นกันครับตอนแรกผมคิดว่าคดีของสมชายแสวงการจะนัดยาวไปปีหน้าปรากฏว่าในวันเดียวกันครับ แสดงว่าวันนั้นผมต้องไปฟังคำพิพากษา สองคดีครับ ศาลท่านก็บอกว่าก็ไปฟังทีละคดีก็ได้คดีนี้ก่อนแล้วก็มาฟังคดีนี้ก่อนคราวนี้ก็ต้องรุ้นแหละครับก็ใช้คำว่า 50-50 แล้วกัน ว่าผมจะชนะหรือผมจะแพ้ ก็ไม่เป็นไรครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวมันมีราคาที่ต้องจ่ายมันถึงเป็นว่าเป็นประสบการณ์และบอกผมที่กล่าวข้างต้นนั้นเป็นเกียรติกับผมนะครับที่ผมโดนคดีมา ไม่ว่าจะเป็นคดีแรกคือวินวัศิน ซึ่งเป็นแชมป์โกลเด้นซองก็เป็นนักร้องระดับชาติ คดีที่สองอัจฉริยะ นี่ก็เป็น คนระดับชาติเหมือนกัน อัจฉริยะนะ สองคดี แล้วก็ สมชาย หมอวรงค์ก่อนวรงค์เดชกิจวิกรมนี่ก็เป็นคนระดับชาติสมชายแสวงการก็เป็นคนระดับชาติแล้วอีกสองคดีก็คือ สันทนะประยูรรัตน์สองคดีก็เป็นคนระดับชาติ เช่นกันนะครับผม ก็เลย ถือว่าผมได้รับเกียรติจริงๆจริงๆวันนี้ก็เอาหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะอยู่นอกสถานที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวต้มเมโกะนะครับซึ่งเป็น ของบางมัดคลองตันนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปออนเซ็นที่ออนเซ็นเมโกะเหมือนกันและหลังจากนั้นผมก็จะไปงาน ที่ร้านเฮียหัวหมาก เฮียไม่ใช่เฮียนะครับเฮียแบบ ภาษาอังกฤษหัวหมากเพราะว่า บางมัด ซื้อโต๊ะไว้4 โต๊ะนะครับ เป็นคอนเสิร์ตช่วยน้ำท่วม แล้วเมื่อวานนี้ที่ผมมา ก็ไปที่โรงเบียร์ ตะวันแดง เลียบด่วนบางมัดก็ซื้อโต๊ะไว้ 4-5 โต๊ะเหมือนกันไปช่วยน้ำท่วมเหมือนกันบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็คือมีศิลปินดารามาทั้งหมดเลยรุ่นใหญ่มาหมดเลยครับ คุณ หม่ำ คุณโหน่ง พี่โน้ต พี่เป็ด โอ้มาหมดเลยรุ่นใหญ่มาหมดเลย นะครับมาหมดในชุดแรก แล้วก็มีนักร้องมานักร้องก็จะมีตอนที่ผมไปนะครับมีกุ้งสุทธิราชมี บิว อะไรกัญญานีมี ตาบอยสเกลมี กุ้งสุทธิราชบอกไปแล้ว แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับก็มาร้องคนละสองเพลงแล้วก็ ซี ก็ร้องเพลงเก่งก็มาร้องกันแล้วก็เงินบริจาคเขาก็เอาไปเข้ากระป๋องบริจาค แล้วพอชุดสุดท้ายก็เป็นชุดของบอลเขาเป็นเจ้าภาพ ก็มีบอลมีแจ๊ส มีทั้งกลุ่มเขาแหละครับ กลุ่มเขา ก็มาก็สนุกสนานแล้วก็เงินทั้งหมดก็ ไปช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่ ก็ได้ประมาณ2 ล้านมีการประมูลรูปด้วย รูปหนึ่งประมูลตั้งแต่ 9,000 ประมูลไปประมูลมารูปละ200,000ก็ได้ร่วม2 ล้านแล้วก็ เอาเงินไปคือบอลเชิญยิ้มเนี่ย ก็ร่วมกับเจ้าของโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง ก็มอบให้กับมูลนิธิ คนดีก็คือคุณปุ๋มปนัดดาก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยวันนี้ก็เช่นกันครับก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ผมยังไม่ได้ไปผมก็เลยไม่รู้ผมเห็นศิลปินนักร้องศิลปินตลกเขามาฟรีนะครับ มาช่วยกันแบบฟรีอ่ะ นี่ครับนี่คือเป็นสิ่งที่ชื่นใจ มากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับบรรยากาศ แบบนี้ครับคนไทยไม่ทิ้งกัน จริงๆนะครับทั้งหมดคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้กับผมนะครับ ซื้อของผมหน่อยนะครับซื้อของผมด้วยนะครับผมก็จะมีน้ำหอม นะขายของกองทัพต้องเดินด้วยท้อง นะครับน้ำหอม นี่490 บาท แล้วก็มีหนังสือครับ หนังสือบางมัดคลองตันนักเลงใจบุญขวัญใจคนโบจนอันนี้290 บาท แล้วผมก็มีกล้วยครับกล้วยตาก อันนี้ชุดหนึ่งมี5 ซอง200 บาท แล้วก็มี กล้วยเบรกแตกนะครับกล้วยเบรกแตก มี กล้วยกวน นะครับ กล้วยกวนแล้วก็จะมีกล้วยอบเนยอันนี้ชุดละ200 บาท3 กระปุก200 บาท นะครับผมนอกนั้นก็มีหมวก มีหมวกครับ เนี่ย หมวก มีสีขาว มีสีแดง แล้วก็มีสีดำครับ หมวก ปักยังดีนะครับ หมวกเกรดพรีเมียม290 บาท แล้วก็ยังมี พระนางพญาสยามครับอันนี้ผมสร้างเอง อ่ะ290 บาท โอเค ครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกิ้งก้างกันมาที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยเบอร์ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์เดียวกัน ครับ ผม แล้วก็ ขอให้ท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี